สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลุงก็จะมาเตรียมรถส่งมอบนะคะ เป็นรุ่นขายดีมากๆนะคะ ใครที่ไปเดินในงานนะคะ ก็อย่าลืมรุ่นนี้นะคะ เปิดตัวรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราก็ยังขายดีอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นแต่งเต็มแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ ก็จ่ายแค่เงินดาวน์เท่านั้นเองนะคะ ส่วนลดเงินดาวน์ก็มีให้นะคะ โปรพิเศษก็มีให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีพิเศษก็คือสีน้ำเงินนะคะ ขายดีมากๆเหมือนกันเลยนะคะ สังเกตดูก็จะขายดีทุกสีเลย สีขาว สีดำ สีบรอนซ์ สีน้ำเงิน อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเป็น เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยผ่อนสบายนะคะ สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะอ่ะ เดี๋ยวรุ้งจะอธิบายตัวรถคร่าวๆให้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอื่นนะคะ ดูคลิปนี้ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็น สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แต่พละกำลังสูงนะคะ สามารถขึ้นเขาปีนเขาได้เหมือนรถทั่วไปนะคะ เพราะแรงม้าเขาสูงมากๆเลยนั่นเองนะคะ มาจากด้านหน้าเลยค่ะเดิมๆนะคะ ไฟเขาจะเป็นไฟอ่าโปรเจคเตอร์ธรรมดา เอ้ย ไฟ ไฟเขาเรียกอะไรนะ ไฟแบบฮาโลเจนธรรมดานะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ใส่ไฟ daytime แบบไฟวิ่งมาให้ด้วย เดี๋ยวลุงเปิดให้ดู ปุ๊บ อ่า ไฟวิ่งอันนี้ไม่ได้มากับรถนะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นไฟสีส้ม แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้สามารถเรียกว่าไฟลูกแก้วก็ได้ค่ะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ลูกค้า request เป็นสีแดงนะคะ ก็จัดให้เลยนะคะ มาพร้อมกับวงแหวนล้อมรอบนะคะ ตรงนี้ส่องสว่างมากๆเลยนะคะ ก็ รถเราจะสูงนิดนึงนะคะ ก็เวลาเราขับกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างงี้มันก็ช่วยได้เยอะเนาะ แล้วก็ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาตรงรุ่นเลยค่ะ Ranger แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มนะคะ มิติตัวรถนะคะ ทำให้ดูโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ จริงๆพอแต่งออกมาแล้วก็ดูไม่ออกใช่ไหม <laughs> จริงๆคันนี้ค่ะ ถ้าใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะจะเหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลยนะ มาค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ยังไม่มีมาให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ซีเรียสนะคะ อยากได้ไฟตัดหมอกเพิ่มก็ติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ไฟหรี่ค่ะ อยู่ที่เดิมเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ อันนี้จัดให้แบบทรง Raptor วี หก กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับขอบสีขาวแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ มองเห็นแต่ไกลเลยนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟสิวสามจุดตรงนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เราต่อเชื่อมกับตัวกล่องฟิวส์ด้านในรถนั่นเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับตัวห้องเครื่องเลยนะคะ แล้วก็กระจังนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดค่ะ ด้านบนค่ะ ฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นเส้นสายที่มีความคมชัดนะคะ โดยเฉพาะรถที่ เขาเรียกอะไรนะขัดเงามาแบบนี้ก็คือหล่อมากๆเลยนะคะ ฟิล์มค่ะ กระจกด้านหน้าก่อนเลยนะคะ กระจกด้านหน้าก็จะเป็นลามิเนตแบบสองชั้นนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคันนี้ติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ เวลาเราขับช่วงกลางวันหรือว่าช่วงกลางเขาเรียกอะไรนะ เวลาเราอยู่ในรถอะค่ะ มองออกมาด้านนอกมันจะสว่างกว่านี้นะคะ แต่เวลาเรามองเข้าไปมันค่อนข้างจะมืดนะคะ เป็นเซรามิกนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูแม็กยางค่ะ ตัวรถนะคะ มิติตัวรถก่อนเลยนะคะ ความยาวของตัวรถอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม เมตรนะคะ ความยาวนะคะ ความกว้างอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สูงจากพื้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมิติตัวรถนะคะ รถกระบะนะคะ สี่ ประตูหรือว่า ดี บี แอล นะคะ ก็จะมีความเขาเรียกอะไรนะตัว body อะค่ะเท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับออปชันที่มีความแตกต่างนั่นเองนะคะ มาที่ล้อแม็กค่ะ เป็นลายมาเวลแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นยางซูแม็กค่ะ ตัวนี้จับคู่มากันกับแม็กที่เป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบว่าใช้งานได้จริงๆ ก็จัดไปเลยค่ะ ยาง เอ ที แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้วิ่งงานได้นะคะ เพราะว่ายาง เอ ที จะค่อนข้างที่จะ support ในท้องถนนแบบถนนลื่นก็ได้นะคะขรุขระก็ได้ได้หมดเลยนะคะ อ่าซีรีส์ยางนะคะ เดี๋ยวลุงหาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ จะเป็น สองห้าห้า นะคะ ไปไหนแล้ว ปุ๊บ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ซึ่งขอบเดิมนะคะ จะเป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ มาค่ะ แล้วก็ซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว ตรงนี้ก็เป็นสีดำเขาเรียกอะไรดำด้านๆนะคะ แล้วก็ปักหมุดสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ ตกแต่งเป็นสีโครเมียมนิดนึงนะคะ เพิ่มความ luxury ให้มานะคะ แล้วก็ พร้อมช่องระบายความร้อนนะคะ ส่วนกระจกนะคะ อ่าจะเป็นไฟสีส้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็คือไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็กระจกตรงนี้จะตกแต่งเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ลูกค้าออกแบบมาเองเลยนะคะ ไปจนถึงท้ายเลยนะคะ เป็นของลูกค้าที่เขาเรียกอะไรนะ อาจจะชอบนะคะ เป็นการส่วนตัวหรือว่าลูกค้าอยากได้ลายไหนก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ลุงสามารถทำให้ได้นะคะ บันไดมีมาจากโรงงานเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับค่ะ ใส่มาให้ทั้งสี่ประตูเลย เพราะว่าคือค่อนข้างจะแนะนำลูกค้าให้ใส่นะคะ เพราะเวลาเราใส่แหวนแล้วก็จับนี้ค่ะ มันก็จะเป็นรอยเนาะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวเออสีเดิมๆนะคะ จากโรงงานก็คือสีดำนั่นเองนะคะกันสาดค่ะติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ อย่างที่ลุงบอกนะคะ โปรชุดแต่งลุงก็แต่งให้เต็มนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะคะ มาค่ะด้านหลังนะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะ ก็ เดี๋ยวนะปลดล็อกรถก่อนนะคะ แล้วก็จะเปิดได้เลย ประเด็นคือเราต้องปลดล็อกรถก่อนนะคะ แล้วคือเราก็เปิด อันนี้ก็เด็กเด็กปั๊มก็จะชอบนะคะ เพราะปกติเราต้องรอนะคะ บางทีลืมเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ นี้ใช้ได้เลยนะคะ บี เซเว่น นะคะ หรือว่า บี เจ็ด เปิดได้เลยนะคะ ติดได้เลยนะคะ กันรอยใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอบกระบะค่ะ เป็นสี ดำด้านแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานได้จริงๆนะคะ บวกบวกกับความเขาเรียกนะ ดูดุดันนะคะ ตัดกับสีตัวรถมากๆเลยนะคะ นี่หล่อเยี่ยมนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ยังไม่มีตรงบันไดท้ายมาให้นะคะ แต่ว่าคือเขาจะบอกว่า บันไดท้ายไม่มีแต่เราแถมให้นะคะกันชนท้ายให้เลยนะคะนี่คือชุดแถมให้นะคะส่วนด้านล่างช่วงล่างนะคะก็จะเป็นยังเป็น twin tube นะคะแล้วก็เป็นหน้าดิสหลังดำนะคะเน้นการบรรทุกนะคะกระบะของเรานะคะถ้าตามท้องตลาดนะคะจะมีความกว้างมากกว่า เขาเรียกอะไรนะกว้างมากแล้วก็ ยาวนะคะลึกนะคะสามารถบรรทุกได้มากกว่าหนึ่งตันนั่นเองนะคะไฟท้ายค่ะไฟท้ายยังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะคะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้ามาเพิ่มความ โดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองนะคะกันชนที่ลุงพูดถึงนะคะกันชนท้ายตัวนี้ก็คือมาแบบเป็นเซตเลยนะคะของ Outlander นะคะอันนี้ก็คือเอาไปใช้งานได้เลยนะคะไม่ได้หล่ออย่างเดียวใช้งานได้จริงๆนะคะตัวนี้ลากได้ถึงสามตันเลยนะคะ อ่าแล้วก็อื่นๆนะคะสติกเกอร์ตรงนี้ไม่ได้ติดเข้ามานะคะลูกค้าก็อยากได้อยากให้มันเด่นตรงกันชนท้ายว่าอย่างนั้นอ่านะคะแล้วก็โลโก้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะคะก็จะเป็น FORD นะคะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะไฟเบรกที่สามมีอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงนะคะยังไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะยังใช้ฝาท้ายแบบออกแรงนะคะอึ๊บ กระบะ liner ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นพื้นเรียบนะคะแล้วก็ติดให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ในพวกของ spare หรือว่าอะไหล่นะคะที่เราเปลี่ยนกันชนหน้ามาให้หรือว่ากันชนท้ายนะคะเราก็ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะกลับบ้านไปเลยนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มนะคะโช้คนะคะหรือว่าฝาท้ายผ่อนแรงได้นะคะราคาไม่กี่บาทเองนะคะจับต้องได้นะคะแนะนำให้เปลี่ยนนะคะอ่าแล้วแต่การใช้งานเลยบางคนเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะหรือว่าใครที่ออกไปแล้วก็มาเปลี่ยนได้เลยนะคะของศูนย์เลยนะคะของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในค่ะ เริ่มจากด้านหลังเลยเนาะ ประตูล็อก <laughs> ปลดล็อกก่อนเดี๋ยว เปิดจากด้านหน้าโอเค น่าจะมีใครล็อกไว้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ อ่ะเปิดได้ละมีล็อกข้างหน้าไว้เมื่อกี้เบาะนะคะเป็นเบาะหนังแล้วปกติเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะคะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะครบเซตนะคะแต่งให้ยังไงก็ได้เหมือนกันทุกคันนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะ <laughs> สำหรับโปรตอนนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะสีขาวด้วยนะคะ อ่าลองดูนะคะ เบาะหนังนะคะก็เป็นเขาเรียกนะสีพิเศษที่ลูกค้าเลือกได้นะคะเป็นสีครีมก็ได้สีบรอนซ์ก็ได้นะคะหรือว่าสีดำแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ลูกค้าเลือกมาก็จะเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะคะหล่อแล้วก็ดุดันนะคะเข้ากับสีตัวรถด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูเลย นะคะ อ่ะลุงจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วกันเนาะก็นั่งสบายนะคะเข่าไม่ติดหัวไม่ติดนะคะตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะที่แบบจับถนัดมือนะคะสามารถปรับได้ด้วยนะคะปรับพวงมาลัยนะคะก็ด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะคะปุ๊บดึงขึ้นนะคะ โยกลงโยกขึ้นนะคะอันนี้ก็คือได้หมดเลยนะคะสำหรับ พี่ผู้หญิงนะคะถ้าเวลาขับรถรู้ว่าต้องมีปรับอยู่แล้วเพราะบางคนตัวเล็กนะคะ บางคนแบบถ้าเป็นพี่ผู้ชายอย่างเงี้ยก็ง่ายๆหน่อยนะคะอ่ะแล้วก็หน้าจอก่อนเลยค่ะ หน้าจอก็จะเป็นอ่าแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ เดี๋ยวลุงเสียบกุญแจให้ก่อน ตัวนี้ยังเป็นกุญแจแบบไขแบบนี้นะคะอ่า ถอยนิดนึงค่ะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ พอเราเปิดนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นภาพสีแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดแปดนิ้วเป็นภาษาไทยใช้งานได้ง่ายนะคะ ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้ค่ะ นี่นะคะ กดเลื่อนได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะแจ้งน้ำมันนะคะ วิ่งได้อีก หกสิบสอง นะคะ อีก หกสิบสอง กิโลนะคะ หรือว่าด้านข้างนะคะ เลขไมล์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะมีการ test รถนะคะ เพราะว่ามีการแต่งรถด้วยนะคะ แล้วก็อ่าแอร์นะคะ ปรับซ้ายขวาเลยนะคะ ซ้ายขวานะคะ ปรับได้เลย อ่า อันนี้ อ่า แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ อันนี้ก็ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เชื่อมต่อรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นปุ่มอ่าฉุกเฉินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ไว้สำหรับ อ่าเสียงนะคะ เปิดเขาเรียก volume นะคะ แล้วก็ด้านนี้ Wireless Charger ยังไม่มีนะคะ ก็จะเป็นช่องชาร์จสองช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ เบรกไอเกียร์นะคะ จะเป็นหัวเกียร์คันสั้นแบบนี้เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เป็นแบบหก speed นะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ เป็นธรรมดา ช่องวางแก้วนะคะ คอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะที่จะใส่เป็นกิมมิคตัวรถนะคะ เป็นแบบลูกเล่นของตัวรถนะคะ ให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ ก็นั่งสบายนะคะ จับถนัดนะคะ ก็ลุงขับมาแทบทุกรุ่นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แคบสี่ประตูหรือว่าเจ็ดที่นั่งขับมาหมดแล้วเนาะ แล้วก็ไฟส่องสว่างห้องโดยสารค่ะ ตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่ใส่แว่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของอีกนะคะ อ่า แล้วก็มีที่ชาร์จแบตอีกนะคะ มีให้หลายจุดเลยค่ะ อ่ะ แอร์หลังก็มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ อึ๊บ อ่ะ เป็นยังไงคะ หล่อและดุดันมากๆเลยเนาะ กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจแบบไขแบบนี้นะคะ แต่ว่าให้ไปสองดอกเลยนะคะ ก็พับได้นะคะ อันนี้ก็กดล็อกปกติเลยนะคะ ล็อกรถก็ไฟด้านหน้าก็จะดับไปนะคะ สักครู่หนึ่ง อ่า ฝากไว้ด้วยนะคะ น่าจะอกอกถูกใจหลายๆคนอยู่นะคะ ตอนนี้เอาไปใช้งานได้ลุงบอกนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ แล้วก็โปรดีมากๆสำหรับใครที่มองหานะคะ ถ้าใครที่มองหาแคบอยู่นะคะ คิดว่าสี่ประตูมันแพงไปอย่างเงี้ยค่ะ ผ่อนยากผ่อนอ่าเขาเรียกอะไรนะ ผ่อนหนักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูคันนี้นะคะ คันนี้ก็คือ เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ ผ่อนพอๆกับแคบเลยนะคะ ออกเงินออกรถใช้เงินน้อยด้วยได้พร้อมกันได้เหมือนกันเลยนะคะ ที่บ้านอาจจะมีมีลูกมีครอบครัวนะคะ ที่ไปด้วยกันอันนี้นั่งสบายนะคะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคา แปดแดแสนสองพัน บาทนะคะ กับเซลล์สายรุ้งนะคะ เซลล์น่ารักติดต่อง่ายใจดีนะคะ ดันให้ทุกเคสอยู่แล้วนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 วันนี้รุ้งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ